สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม StarCraft 2 กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ และในวันนี้เราก็อยู่กับเอ่อเกม StarCraft แบบไม่ mod นะฮะอ่าแบบผู้เล่นทั่วไปเลยนะครับผมอ้าวในวันนี้เราอยู่กับคุณเวิร์ดนะครับจาก clan เอส ซี คิว นะฮะเป็นผู้เล่น Terran สีฟ้าอยู่ที่ฝั่งขวาล่างนะ ซึ่งอยู่ในลีก Master นะครับผม ส่วนคู่ต่อสู้ของเขานะครับคุณ Lego Land Man นะฮะ Lego Land Man จาก clan Heroes นะครับ เป็น Protoss สีน้ำเงินอยู่ที่ฝั่งซ้ายบนนะ อยู่ใน map Oceanborn แอล อี นะฮะ อ่า และตรงนี้เขาก็ได้วาง pylon แล้วก็วางเอ่อ gateway ไว้ตรงนี้นะ เพื่อเปิด map ดูนะครับ ว่าจะมี Reaper วิ่งขึ้นมาหรือเปล่านะฮะ อ่า แต่ที่สำคัญนะฮะ ผมกลับมาใช้คอนโซลแบบเดิมแล้วนะครับผมนี่ <laughs> อ่า เพราะว่าไม่จำเป็นที่จะต้องอ่านพวกตัวเอ่อ อะไรนะ รายละเอียด skill อะไรอะไรรายละเอียด unit อะไรพวกนั้นนะฮะอืมไม่ต้องแล้วนะครับ แต่ว่าไอตัว mod ที่เป็น mod ที่ mod Azeroth Corp Rule Hyperwar เนี่ยอันนี้จำเป็นต้องอ่านจริงๆนะ เพราะว่าผมลืมนะครับว่าฝั่ง Warcraft เนี่ยเขาทำอะไรได้บ้างนะ <laughs> นั่นแหละ ประมาณนี้อ่ะมันก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเกมนั้นเรามาดูที่เกมนี้กันนะครับ ฝั่งสีน้ำเงินส่ง probe วิ่งเข้ามา scout นะ สีฟ้าพยายามที่จะขยาย base สองนะครับ แล้วยังไงครับ เอ ส ซี วี วิ่งมา scout ดูนะครับว่ามีอะไรหรือเปล่าไม่เจอนะครับเขาก็เลยลง Command Center ตรงนี้ซะเลยนะ แต่ไม่เป็นไรนะ เพราะว่าฝั่งฝั่ง Terran เนี่ยสามารถย้ายตำแหน่งสิ่งก่อสร้างได้นะ อย่าลืมนะครับ โอ้โห สีฟ้าถึงถึงกับ LOL เลยฮะ laugh out loud เลยนะฮะ หัวเราะออกมาเสียงดัง ๆ เลยนะฮะ ประมาณว่า ฝั่งสีน้ำเงินพยายามที่จะมาขัดขวางการวาง base สองแต่สีฟ้าเขาก็วางได้นะฮะ ก็เลยหัวเราะด้วยความสะใจ อันนี้เดานะ <laughs> น่าจะเป็นประมาณนี้แหละ แต่สีน้ำเงินก็งงนะฮะ หัวเราะอะไรวะ ประมาณนี้ อ่ะ base สองนะครับกำลังมานะ ฝั่งสีน้ำเงินคุณเลโก้แลนด์แมนนะ gateway โอเค Cybernetic Core มาแล้ว ฝั่งสีน้ำเงินเปิดเป็นเอ่อ Adept นะครับผม ก็กำลัง Research เอ่อ Warp Gate อยู่นะฮะ มีการใช้ Chrono Boost กับตัว Gateway นะ จริงๆ Chrono Boost จังหวะนี้เนี่ยต้องมาลงที่ Cybernetic Core นะฮะหลังจากที่สร้าง Adept เสร็จแล้วนะครับ ฮัลโหล ไม่ลงเหรอครับ ไม่ ไม่ใช่เหรอ อ่า โอเค ตามนี้นะฮะ เอ้า เปิดเป็น Twilight Council นะ อ๋อกะจะเก็บไว้ใช้กับ Gateway อีกครั้งหนึ่งนะ เพื่อที่จะได้ใช้กับเอ่อการสร้าง Stalker นะครับผม อย่างนี้นี่เองนะ อ่า และเนื่องจากว่าคุณวางสิ่งก่อสร้างอย่างเงี้ย มันจะเหลือพื้นที่บริเวณนี้นะครับ ซึ่งบางทีถ้าคุณสร้าง unit ออกมาเนี่ย unit มันอาจจะออกมาตรงนี้แล้วมันจะไปไหนไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นคุณจะต้องวางเอ่อ waypoint ไว้อย่างนี้นะ rally point ไว้อย่างนี้นะอืมกด shift ค้างแล้วก็กดคลิกขวาเลยฮะ เซตเป็น waypoint ลงมาอย่างนี้เลยนะ อย่างที่เห็นนะครับ โอเค อ่ะ pylon เพิ่มเติม แล้วตรงนี้ก็มี gateway ส่วนฝั่งสีฟ้าว่าไงฮะ Master League ของเรา อ๋อ ลืมบอกไปนะครับ คุณเลโก้แลนแมนเนี่ยอยู่ลีก Diamond นะ ผมพูดไปหรือยังวะ น่าจะยังหรอมั้ง <laughs> นั่นแหละ อ่ะ Diamond ปะทะ Master นะฮะ หรืออาจจะเรียกว่า Master ปะทะ Diamond ก็ได้นะครับ เหมือนกันนะ <laughs> แค่สลับเฉยๆนะ ทำพูดไปทำไมวะเนี่ย <laughs> อ่ะ Robotics Facility นะ ฝั่งสีน้ำเงินจะเล่นอาวุธหนักแล้วนะครับ เกมนี้อาจจะดุเดือดหน่อยนะ เพราะว่า Master ปะทะ Diamond นะครับ อย่างที่บอกไปนะ Master League ก็คือลีกเกือบสูงสุดนะ ถ้าสูงสุดเนี่ยก็จะเป็น Grand Master นะครับผม อ่า StarCraft เขาไม่ใช่คำว่า rank นะ เขาใช้คำว่าลีกนะครับผม อ่า แต่ก็ไม่แน่นะ ฝั่งสีฟ้าเขาอาจจะออมมือให้สีน้ำเงินก็ได้นะ เพราะว่าสีน้ำเงินอยู่แค่ Diamond เองนะครับ อืม โอเค warp gate มาแล้วนะฮะ warp Stalker ลงมาเพิ่มเติมนะครับ แล้ว Twilight Council ตอนนี้ก็ Research Blink อยู่นะฮะ อ่า แต่ว่าพอ พอกลับมาดูเกมปกติแล้วนี่ก็รู้สึกว่าพอได้พัก หายใจหายคอกันบ้างนะฮะ อ่า ได้ดูรูปเกมแบบละเอียดละเอียดกันนะ อย่างเช่นเขาอัปเกรดอะไรเขาสร้างตัวอะไรอย่างนี้นะฮะ ประมาณนี้ แต่ว่าคลิปก่อนหน้านี้นี่คือแบบโอ้โหใส่กันยับเลยนะ Warcraft ปะทะ StarCraft ประเภททีมนะ สุดยอดเลยนะ ใครอยากรู้ว่าเป็นยังไงก็ย้อนกลับไปดูคลิปก่อนหน้าก็ได้นะ ผมเขียนวันที่ไว้ในชื่อคลิปอยู่นะ ประมาณนี้ ตรงนี้สีน้ำเงินแยกร่างมากะจะวิ่งเข้าไป scout ไม่ได้นะ ต้อง cancel ไปนะครับผม ตรงนี้ว่าไงเอ่ย Medivac ขนไซโคลนมาเหรอครับ อ๋อ น่าจะเป็นคันที่สร้างมาเมื่อกี้นะ เอาไซโคลนมา ป่วนแนวแร่นะครับ เป็นการกระทำที่ อุกอาจมากนะ เอาสีน้ำเงินเห็นแล้วนะครับผม จังหวะนี้ เข้ามาเลยนะ อือหือ drop มาตรงนี้แล้วยังไงครับ ยิงอัดเข้าไปแตกตุ้มนะ อื้อหือ ตรงนี้เรียบร้อยครับ Medivac แตก โอ้โห แตกยกลำนะ ไซโคลนก็แตกไปด้วยนะ Probe ตายไปสองตัวเองนะครับผม ดูไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะ <laughs> เพราะว่าฝั่งสีน้ำเงินเขาเข้ามาสกัดไว้ได้ทันนะครับ ประมาณนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ ฝั่งสีน้ำเงินก็ลง base สามนะฮะ แล้วก็ เสียงมอไซค์วิ่งผ่านหน้าบ้านหนักมากนะฮะ ถ้าเสียงเข้าไมค์ก็ขออภัยนะ ไม่ท่าหรอกผมว่าเข้าแน่ๆ นะครับ ขออภัยนะ ห้ามไม่ได้นะครับ พยายามปิดบ้านมิดชิดแล้วนะฮะ แต่ว่าบางคนนี่แบบเสียงมอไซค์เขาก็ดังจริงๆนะ อ่ะ ประมาณนั้นนะครับ ก็ปล่อยเข้าไปนะ ตอนนี้ฝั่งสีน้ำเงินเข้ามาอีกรอบนะครับ ส่ง Adept วิ่งไป scout ดูก่อนนะว่าไงครับ ดึง supply ขึ้นมาไม่ทันนะ นะครับ Adept เข้ามาตรงนี้โอเค cancel ได้ทันนะ ถ้าไม่ทันนี่ก็บันเทิงนะ อ่ะ มีการวาง siege tank ป้องกันไว้ใน base ด้วยนะครับ ฝั่งสีฟ้านะคุณเวิร์ดนะฮะ เวิร์ดตรงนี้ว่าไง Stalker ยังไม่เข้านะ โอเค เอา Observer มาเปิด map ก่อนนะครับ แล้วก็ blink ขึ้นมาอย่างนี้นะฮะ เหลือหนึ่งตัวนะครับ ขึ้นมาสิครับ ฮัลโหล ว่าไงครับ แล้ว Stalker โอ้โห blink แล้วมันติด cooldown นะเนี่ย เอาแล้วตัวนี้ติด cooldown โอเค เกือบไม่รอดนะฮะ มีการสแกนดูด้วยนะ สแกนหา Observer นะครับ อ่าทำ damage ให้กับ Engineering Bay ได้นิดหน่อยนะ เกือบ เกือบ เกือบครึ่งหลอด คุณแบบ อะไรๆๆลิ้นพันกัน ขออภัยนะ มีใครมีวิธีแก้ อาการลิ้นพันกันไหมฮะ หรือว่ามียาแก้ไหม มีที่ไหนเขาขายไหมฮะ อยากได้ <laughs> อ่า แต่ว่าช่วงนี้นี่เสียงผมอาจจะเปลี่ยนไปหน่อยนะ เพราะว่าเพิ่งหายจากอาการเป็นไข้นะ เพิ่งหายจากไข้นะครับ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะ เป็นไข้เป็นหวัดกันเยอะเลยนะ ที่ทำงานผมก็เป็นนะ <coughs> ก็รักษาสุขภาพนะครับ อ่ะ ตรงนี้ฝั่งสีฟ้ากดสแกนดูนะครับ เห็น Robotic Facility ตรงนี้แล้วก็เห็น Robotic Bay ด้วยนะครับผม ชัดเจนเลยนะฮะ อาวุธหนักกำลังจะมานะครับ ฝั่งสีน้ำเงินนะฮะ นี่โอเค ฝั่งสีฟ้าเคลื่อนทัพแล้วนะครับ มาตรงนี้ สีน้ำเงินถึงกับต้อง blink ออกกันเลยทีเดียวนะฮะ แล้วก็จะมาจ้าเอ๋กันตรงนี้ใช่หรือไม่ ผมว่าใช่แน่นอนนะ อู้ สีน้ำเงินเห็นแล้วนะ ถอยก่อนครับ ถอยถอยถอย คุณลงไปปะทะอย่างนี้เลยฮะ คุณ มันยอมแลกได้ยังไงครับเนี่ย <laughs> อ่ะ แล้วตรงนี้ว่ายังไงครับ ขึ้นมาณจุดนี้นะครับ แล้วก็ อือหือ blink นี้อีก แต่ว่ากองทัพฝั่งสีฟ้านี่คือพร้อมบุกมากเลยนะ Marine มีโล่ มี Stimpak แล้วตรงนี้ Zealot ไหลเข้ามาชาร์จใส่ อุ้ย แล้วตรงนี้มี Stalker ขึ้นมาอยู่แค่สามตัว เอาฝั่งสีฟ้าโดนแซนด์วิชนะฮะ ยานขนส่งสองลำผมว่าไม่ไม่น่าจะขนได้หมดนะ เรียบร้อยครับ แตกไปแล้วลำหนึ่งนะฮะ ลำนี้ก็กำลังจะตามไปนะฮะ ไม่ครับ ตามไปไหมครับ แตกยกลำเรียบร้อยครับผม โอ้โห ไม่รอดอยู่ดีนะฮะ กองทัพนี้ อื้อหือ เกือบจะรอดอยู่แล้วนะฮะ โอ้โห แต่ว่าฝั่งสีฟ้านี่คือเขาเรียกว่าอะไรนะ เอา unit ขึ้นยานขนส่งเนี่ยช้าไปหน่อยนะ จังหวะเมื่อกี้ แล้ว Stalker มันยิงสกัดไว้ได้พอดี ก็คืออย่างที่บอกนะฮะ แตกยกลำ อ่ะ และในขณะเดียวกันนะครับ โอ้โห Infantry เวลหนึ่ง ของ Concussive Shell ก็จะตามมานะฮะ ฝั่งสีน้ำเงินกด Colossus มาแล้วนะครับ มีการอัปเกรดเพิ่มระยะยิงให้กับ Colossus ด้วยนะฮะ เรียกว่าอะไรนะ Extended Thermal Lance นะฮะ ตรงนี้ว่าไงฝั่งสีฟ้าจะขยาย base สามนะ สีน้ำเงินเห็นก่อนนะครับ สกัดไว้ได้นะฮะ อ่า ก็เลยต้องยกขึ้นมาซ่อมแซมบนนี้ก่อนนะครับ แล้วตรงนี้ยังไงเนี่ย Stalker เข้าไปใกล้ไม่ได้นะ เจอยิงนะครับผม อือหือ โอเค สแกนดูเลยครับ ปะทะกันแล้วนะครับ จังหวะนี้ เข้าไปอย่างดุเดือดต่างฝ่ายต่างถอยนะ ฝั่งสีน้ำเงินนี่ก็ต้องถอยแบบหนักๆเลยนะฮะ โอ้โห unit composition สาม เอ็ม อย่างนี้นี่ ถ้าจำนวนหรือว่าอาวุธหนักไม่พอนี่ ฝั่ง Protoss สู้สู้สู้ยากนะฮะ Marine Marauder Medivac นะฮะ เน้นๆเลยนะครับ Marauder นี่ก็เป็น unit ที่ไม่ได้เห็นค่อนข้างนานนะฮะ เออ โอเค อ่ะ แล้วตรงนี้ว่ายังไง ฝั่งสีน้ำเงินขยาย base สี่แล้วนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค ตอนนี้สีฟ้าสแกนดูเลยนะครับ อ่ะ Colossus มาแล้วตัวหนึ่งนะครับ อ่ะ ตอนนี้ฝั่งสีน้ำเงินกำลังขึ้นอัปเกรดบวกสองให้กับกองทัพทหารราบอยู่นะ ตรงนี้ Armory ไม่ได้ใช้ประโยชน์เลยนะ ณ ตอนนี้นะยังไม่ได้กดอัปเกรดอะไรมาเลยนะ แต่ว่าตอนนี้ วู้ เขาออกไปกิ้งมานะฮะ สองลำ เอามาเคาน์เตอร์ตัวนี้แหละ Colossus นะฮะ บางคนอาจจะออกเสียงว่า Colossus นะครับผม แต่ผมชินกับสำเนียงทางกรีกมากกว่านะ Colossus เออ มันก็คือตัวเดียวกันนั่นแหละ จริงๆก็ ก็ไม่ผิดนะฮะ เรียกได้สองแบบนะครับผม อืม อย่าดราม่านะ อย่าดราม่า อ่ะ อย่างไรก็ตามนะครับ ฝั่งสีน้ำเงินก็เคลื่อนทัพอีกรอบหนึ่งนะฮะ ตรงนี้มีการวาง Robo เพิ่มอีกหลังหนึ่งทำไมอยู่ไกลจัง อ่ะแล้วก็อัปเกรดอันนี้บวกหนึ่งใช่ไหม Ground Weapon level หนึ่งโอ้โหเพิ่งจะมานะ แต่ว่าเกราะอันนี้น่าจะเกราะเวลสองนะ มีอัปเกรด plasma shield ด้วย และในขณะเดียวกันจังหวะนี้ฝั่งสีน้ำเงินเดินทางมาถึงแล้วนะครับ อืม Colossus ทำหน้าที่ดีมากนะฮะ ยิงลำไฟออกไปนะ ไม่ใช่ลำแสงเลเซอร์นะอืมบางคนจะชอบเรียกว่าเลเซอร์ แต่ว่ามันไม่ใช่นะ มันเป็นพลาสมาความร้อนสูงนะครับผมอืมแต่ว่ามาเจอไวกิ้งอย่างนี้ก็ไม่รอดอยู่ดีนะ โอ้โห แล้ว damage เยอะมากนะครับ สุดท้าย Colossus แตกสองนะ ฝั่งสีน้ำเงินต้องถอยทัพเลยนะฮะ ดันต่อไม่ได้นะครับ ถ้ายังจะดันทุรังไปต่อเนี่ยก็แตกยกฝูงนะฮะ ถอยออกไปยังจะดีกว่านะณจุดนี้นะครับผม ส่วนฝั่งสีฟ้าก็ฮิวก่อนนะทั้งฮิวทั้งซ่อมแซมนะ เป็นอะไรที่ Amazing มากเลยนะ unit ภาคอากาศเนี่ย เอส ซี วี สามารถซ่อมได้นะ โดยที่ไม่ต้องลงจอดนะ นี่ก็จิ้มพื้นนะฮะ แล้วเลือดมันก็จะเพิ่ม <laughs> ก็เป็น mechanic นั่นแหละ เล็กๆน้อยๆนะ อ่ะแล้วตรงนี้ว่าไงครับ สีฟ้าเคลื่อนทัพบ้างนะฮะ จังหวะนี้ อะไร เสียงรวมร่างเป็น Archon จากฝั่งสีน้ำเงินนะฮะ อ่า โอเค อ่านว่า Archon นะ ไม่ใช่อาชอนนะฮะคำนี้ผมแน่ใจสุดๆเลยนะว่าอ่านว่า Archon อ่านว่าอาร์คเป็นเสียงคอควายนะ Archon นะ แต่ตัว ตัว Archmage หรือว่า Archmage เนี่ยนี่ผมไม่แน่ใจนะแต่ว่าช่างมันเถอะนะครับ ตอนนี้ฝั่งสีฟ้าเข้ามา อู้ สีน้ำเงินไหลขึ้นมาจากด้านล่างอย่างนี้นะ สีฟ้าใช้วิธีการ kiting นะครับผม อ่า เคลื่อนที่สลับกระโจมตีนะฮะ แล้วก็ต้องถอยนะจังหวะจังหวะละทุยลิ้นพันกัน จังหวะนี้มี Zealot วิ่งตามมาอีกนะอืยังไงครับ แต่ว่าฝั่ง Terran นี่ได้เปรียบตรงที่มันเป็น unit โจมตีระยะไกลหมดทุกตัวเลยไง จังหวะนี้นะฮะ สามารถทำ kiting ได้ง่ายๆนะฮะ แล้วตรงนี้อะไรเนี่ย Viking landing ลงมา ยิงตัวเก็บแร่ตายไปห้าตัวแล้วหกตัวแล้วเจ็ดนะฮะ อือแปดไม่ครับเก้าไหมสิบแล้วนะครับผมสิบเอ็ดโอ้โหสิบสองสิบสามเรียบร้อยครับแตกสองโอ้โหได้ probe ไปทั้งหมดสิบสามตัว ถือว่าเยอะอยู่นะฮะ สาหัสมากเลยนะ base นี้อ่าและในขณะเดียวกันนะครับ ฝั่งสีน้ำเงินเขาก็ขยาย base ห้าต่อนะครับผม มาลงที่ low ground นะ พื้นที่ต่ำนะจุดนี้เลยนะ มันค่อนข้างอันตรายนะครับ แล้วก็ลงเอ่อ gateway ลงอ่าเพิ่มเติมอีกสองหลังนะอ่าแล้วก็มีการสร้าง Archon มาเพิ่มเติมนะครับ เอ๊ะเดี๋ยวนะ Archon เหรอเขาเล่นอะไรอ่ะ High Templar เหรอครับ อันนี้ไง Templar Archive มี Psionic Storm ไหมไม่มีนะฮะเออจริงๆ ฝั่งสีน้ำเงินนี่น่าจะเล่น Psionic Storm นะ จริงๆ เล่นได้อยู่นะ กดอัปเกรดมาเลยก็ได้นะครับ เพราะว่าทรัพยากรเยอะมากนะ เหลือๆเลยนะ เหลือเฟือสุดๆเลยนะครับมี damage เอ โอ อี ไว้เยอะๆนะฮะ จะได้เล่นสู้กับกองทัพ bio ของฝั่ง Terran ได้นะ แต่ว่าตอนนี้นี่ เอ โอ อี นี่รู้สึกว่าจะเน้นไปที่ตัว Archon กับ Colossus แค่นั้นนะฮะ ตรงนี้ก็เข้ามาอีกรอบนึงนะครับ โอ้ มี Siege Tank อยู่แนวหลังด้วย โอเค แตกไปแล้วเรียบร้อย แล้วตอนนี้ฝั่งสีฟ้ากองทัพเนี่ยเพียบพร้อมกว่านะฮะ มี Zealot วิ่งมาจากด้านข้างด้วยนะฮะ แตกสิครับ สีน้ำเงินตีไม่เข้านะฮะ โอ้โห เรียบร้อย ตอนนี้บวกสามกำลังมานะฮะฝั่งสีฟ้า อย่างเดือดเลยนะฮะ อ่าแต่ฝั่งสีน้ำเงินเขาไม่ได้กดอัปเกรดบวกสามต่อนะครับ สีน้ำเงินมีแค่บวกสองนะครับ Move Commanded จี จี โอ้โห เรียบร้อย อือหือ อ๋อ ฝั่งสีน้ำเงินเผลอไปใช้คำสั่งเคลื่อนที่นะ ไม่ใช่คำสั่งโจมตีนะครับ ก็เลยแบบ อ่า จังหวะเมื่อกี้เนี่ยที่ unit มันโถมเข้ามานี่ก็คือมันมันแค่เดินผ่านเฉยๆนะ ฝั่งสีฟ้าก็ยิงฟรีเลยนะฮะ เรียบร้อยแตกนะฮะ ก็เลยขอยอมแพ้ไปเลยนะฮะ ทำให้ชัยชนะได้ตกเป็นของคุณเวิร์ดฝั่งสีฟ้านะครับผม โอ้โห เพิ่งมี Ghost ออกมาด้วยนะเนี่ย โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ และนอกจากนี้ท่านสามารถสนับสนุนเราตามช่องทางที่ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ